หลับนอนพักผ่อนเถอะสาธุชน ถ้าวันนี้ทำดีแล้ว วันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้น่ากลัว แต่มันไม่ได้มีวันนี้วันเดียวสิ เมื่อวานก็มี เมื่อวานซืนที่ผ่านมาแล้ว 2-3 วันโน้นก็มี สิ่งที่เคยทำไว้ทั้งดีและไม่ดี ต่อให้วันนี้ไม่ได้ทำสิ่งที่ไม่ดี ก็ไม่ได้หมายความว่า เรื่องเมื่อวานซืน มันจะไม่ตามไปในวันพรุ่งนี้ แต่อย่างนั้นก็เถอะ ชีวิตก็ต้องยอมรับความจริง ว่าอดีตก็เคยทำสิ่งที่ดีบ้างไม่ดีบ้างไว้ รับทั้งผิด และรับทั้งชอบก็ดี หลับอย่างนักเลงธรรมะ หลับอย่างผู้ที่เข้าใจ ว่าฉันก็เคยทำอะไรไว้มากมายเยอะแยะ และผลพวงของวันก่อนๆก็จะยังปรากฏในวันพรุ่งนี้ แต่ฉันจะยอมรับมันอย่างผู้ที่เข้าใจดี หลับอย่างนักเลงธรรมะนะโยมนะ คืนนี้ หลับนอนพักผ่อน เพื่อเก็บแรงไว้ยอมรับในวันพรุ่งนี้ และตั้งใจทำวันพรุ่งนี้ให้ดียิ่งกว่า เพื่อวันมะรืนนี้จะดียิ่งขึ้น